อยู่กันที่สถานีนครราชสีมานะครับ กับขบวนรถที่กำลังจะเข้าเทียบชานชาลาที่สามนะครับ นี่ครับขบวนรถมาแล้วครับ ธรรมดาขบวนที่สองสามสาม กรุงเทพหัวลำโพงไปทางสุรินทร์นะฮะ กับรถจาก จี เอ สี่ห้าสี่เก้านะครับ
บนรถเที่ยวนี้แล้ว
ครับผู้โดยสารค่อนข้างเยอะนะครับขบวนรถเที่ยวนี้
ให้ท่านนำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยที่นี่สถานีนครราชสีมาค่ะ
รถธรรมดา